สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สายของคุณวินครับ คุณวินมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็ต้องไปพักอาศัยอยู่ที่หอแห่งหนึ่งจนได้เจอเรื่องนี้ครับ คุณวินเคยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio ของเราแล้วหลายเรื่องครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องหอพักติดวัด มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 10 ของเราในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ คุณวิน
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม
<laughs> ใช่ครับอีกนิดหนึ่งจะเช้านะครับจะไปบิณฑบาตแล้ว
นี่ผมไม่เคยจัดรายการแล้วก็นานมากแล้วนะ ที่ไม่ได้อรุณสวัสดิ์คุณผู้ฟังที่โทรมาเล่าเรื่องผี
แต่วันนี้ยาวๆกันไป
ยาวๆกันไปยาวๆกันไปนะ คุณวินสบายดีนะ
ครับ สบายดีครับมา ไม่ได้ชมคุณพี่แจ็คเลยตอนไปเจอถ่ายรายการผีดุแหมตัวจริงนี้ดูดีมากเลยนะครับ
ครับ โอ้ขอบพระคุณคุณวินคุณวินก็เช่นกันนะฮะ
อืม
ดูแบบว่าดูเท่ๆหน่อย
ครับผมครับผมครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ครับผม
ชื่อของหอพักเหมือนเดิมไม่ต้องพูดถึงนะ
ใช่ครับผมครับ
หอพักติดวัดไปเจออะไรมา
อ๋อครับผมมันก็ประมาณสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผม
ครับ
ผมเพิ่งย้ายมาทำงานที่พัทยาใหม่ๆ
เดี๋ยวนะคุณวินตอนนี้โทษนะฮะ อยู่หน้าพัดลมป่ะ
เผอิญผมอยู่ข้างนอกครับแต่เผอิญมีลมเยอะลมมันโกกเลยโอเคตอนนี้เงียบขึ้นยังไง
อ๋อ อ๋อ ลมธรรมชาติลมธรรมชาติเข้าใจได้ครับ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
ใช่
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ครับผม ก็คือหลังจากที่ผมไปทำงานที่พัทยาใหม่ๆครับผมก็ต้องไปหาหอพักอยู่เพื่อที่จะ สะดวกในการทำงานนะครับผมก็เลยกะว่าจะหาที่ใกล้ๆที่ทำงานสักไม่ไกลมากนะครับในการเดินทาง
ครับ ครับ
เราก็ไปหาอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับตอนนี้มันมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ครับผมแล้วผมก็มองรู้สึกว่า มันไม่ไหวกับราคานี้เราอาจจะสู้ไม่ไหว
ครับ
เพราะมันไปเจออยู่ซอยหนึ่งซึ่งมันไม่ไกลจากตัวที่พักมากนะไอ้ที่ทำงานมากนะ
ครับ
เป็นซอยเล็กๆเข้าไปนะครับปรากฏว่าไปเจอที่พักที่หนึ่งมันก็เป็นเล็กๆครับเป็นประมาณสัก สามชั้นได้ชั้นหนึ่งก็มีประมาณ5 ห้องนะครับ
ครับ
ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแต่พอ น่าอยู่ได้ก็เลยไปติดต่อเขาปรากฏว่า ราคาสู้ได้
ครับ
โอเคราคาพอรับได้แล้วก็ยังไม่เต็มนะครับส่วนใหญ่บางที่ก็เต็มแล้วอันนี้ก็ยังไม่เต็ม
อ่า ครับ
มันก็พาไปดูห้องครับไล่จากชั้นหนึ่งรูปแบบเป็นยังไงชั้นสองไงแต่ ทั้งหมดเนี่ยมีคนจองหมดแล้ว
อืม
ยกเว้นชั้นสามที่ยังว่างอยู่
ครับ
ผมว่าโอเคนะผมขอดูชั้นสามพอเดินขึ้นมาชั้นสามปรากฏว่า สิ่งที่เจอก็คือว่า เปิดไปทุกห้องเนี่ยเฟอร์นิเจอร์มันจะดูแบบเก่าๆไม้ๆหน่อยดูขลังๆหน่อย
อืม
นะฮะแต่ก็พื้นที่ใช้สอยก็กว้างอยู่ เราก็สนใจมันก็อยู่ได้ละคนเดียวผู้ชายไม่มีอะไรมาก
ครับ
แต่พอเปิดประตู ระเบียงหลังออกไปนะครับปรากฏว่าวิวสวยมากเลยครับพอเปิดออกไปปุ๊บเจอวัดทันที
อืม อื้อหือเห็นอะไรบ้างเห็นวัดเลย
เอาว่างี้ว่า
เออ
เอาว่าเห็นวัดทั้งวัดเลยครับทั้งโบสถ์ทั้งเมรุเห็นแบบเห็นหมดเลยครับเราก็
อือหืออือหือ อือหือ
แล้วก็แบบแหมวิวดีจริงๆเปิดออกมานี่เจอวัดทันที
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าแต่ยังไงเนื่องจากที่พักเนี่ยมันอยู่ใกล้กับที่ทำงานมากเดินทางไม่เกิน5 นาทีถึงโอ้โหเรารู้สึกว่ามันประหยัดเวลามากจากการทำงานแค่เดินทางจากที่ทำงานมาที่พัก5
ครับ
นาทีเนี่ยเราก็
ยอมแลก
อ่ะเลือกละยอมแลก
โอ้โห
แต่เราไม่เอาห้องตรงบันไดคือเดินขึ้นมาปุ๊บเจอบันไดปั๊บเนี่ยเราไม่เอา
อืม อืม
แล้วก็ขอเป็นห้องขวาสุดเลยละกันเพราะว่าเราไม่อยากสมมติว่าอนาคตมีคนมาเช่าเราไม่อยากให้มีใครมาเดินผ่านหน้าห้องเราบ่อยๆก็เลยจะเอาขาสุดเลย
ครับ
คราวนี้ไปอยู่ไปครับคืนแรกครับเราก็รับน้องเลยครับ
ครับ
พอเราตกลงอยู่ที่นี่ปุ๊บย้ายมาอยู่พักที่นี่คืนแรก
ครับ
ระหว่างนอนอยู่ครับผมเนื่องจากต้องอธิบายนิดนึงว่าเตียงที่ห้องสุดท้ายมันดันเป็นเตียงคู่ไม่ใช่เตียงใหญ่
ครับ
นะครับผมก็เลยให้ป้าเขานะครับเอาเตียงคู่มาชนกัน มาติดกันให้มันเป็นเตียงใหญ่แล้วก็คลุมผ้าเอาแล้วก็แบบ แต่ตรงกลางของพอมันชนกันปุ๊บตรงกลางมันก็จะนอนไม่ได้เพราะว่าตรงกลางมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่ามันบุ๋มๆใช่ไหมครับผมก็จะ
ครับ อืม
นอนเตียงใดเตียงหนึ่งและอีกเตียงหนึ่งก็จะเอาหมอนวางไว้ครับผม
ครับ
นะฮะก็คืนแรกก็นอนไปได้สักพักหนึ่งครับพอตกกลางดึกสัก ตีหนึ่งตีสองได้ครับผม
ครับ
ปรากฏว่าผมก็ได้ยินเสียงคนนะครับเดินขึ้นชั้นสามมา
อืม
แล้วก็พูดคุยกันเป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาต่างชาตินะครับฟัง
อืม
ไม่ได้ศัพท์มากแต่ก็คุ้นๆว่าไม่ใช่ภาษาไทย
ครับ
แล้วก็เสียงเปิดประตูห้องข้างๆผมมาเปิดเข้ามากึ่งเข้ามา
อา
แล้วก็คุยกันอยู่ในห้องยิ่งยิ่งยิ่งอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วก็ลากเก้าอี้คือคาคือคา ตอนนั้นนะครับไม่ได้คิดอะไรเพราะมันกำลังเคลิ้มเคลิ้มคิดว่าสงสัยแบบมีคนเข้ามาพักแล้วก็มาย้ายของคุยกันอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกไม่เกรงใจคนอื่นเลยนะมาดึกดึกดื่นๆแล้วคุยเสียงดังแล้วก็มาลากเก้าอี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ แต่ก็ด้วยความเพลียก็หลับไป ตื่นเช้าขึ้นมาก็ แต่งตัวไปทำงานแต่นึกขึ้นได้เดี๋ยวนะ เราอยู่คนเดียว
อืม
ห้องเดียวชั้นสามนี่
อืม
เพื่อความชัวร์เดี๋ยวขอไปเช็คดูห้องข้างหน่อยว่ามีคนพักหรือเปล่าปรากฏว่าเปิดออกไปเนี่ยปรากฏว่าก็เจอป้าเจ้าของหอก็ได้ทำความสะอาดห้องข้างเราอยู่
ครับ
คือเขาทำสะอาดทุกห้องนะครับยกเว้นห้องผมเพราะว่าผมเพิ่งมาเขาก็เพิ่งทำความสะอาดไป
ครับ
ผมว่าอ้าวไม่มีคนเช่านี่ไม่มีคนอยู่นี่แล้วเมื่อคืนนี้เสียงอะไร
อืม
เราก็เก็บคำถามไว้ในใจก่อนเรายังไม่ถามตาแล้วก็เพราะเราเพิ่งมาครั้งแรกคืนแรกเราไม่อยากเลยไปถามอะไรมาก
ครับ
ก็ไปทำงานครับผม เสร็จเรียบร้อยคืนที่สองกลับมานอน ครับ ระหว่าง ที่ทำกิจวัตรประจำวันนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็นั่งดูทีวีเพลินๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับประมาณเที่ยงคืนกว่าได้ครับปรากฏว่าระหว่างที่ตามองทีวีอยู่เนี่ย
ครับ
มันมีกระจกบานใหญ่บานหนึ่งครับมันอยู่ข้างทีวี
อืม
ซึ่งกระจกบานนี้มันจะสะท้อนไปถึงประตูหน้าห้องน้ำพอดี
ครับ
และไอ้สายตาของเราที่กำลังมองทีวีอยู่เนี่ยมันห่างตาเราก็เห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงกระจก
อืม
เราก็หันไปมองปรากฏว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยผมเห็นเท้าคู่หนึ่งครับ
อืม
กำลังวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย ครับ
แต่ที่มันแปลกใจมันน่าตกใจกว่านั้นคือไอ้เท้าคู่นั้นนะครับมันมีแต่เท้าครับแล้วมันเป็นเท้าสีดำครับดำแบบดำเมี่ยมเลยฮะวิ่งเข้าไปในห้องน้ำผมก็เห็นปุ๊บผมก็เลย
อ่าอ่า ครับ ครับ
เดินตามเข้าไปเลยครับไปดูว่าเอ๊ะมันใช่เท้าหรือมันเป็นหนูหรือมันจะเป็นอะไรแต่พอเปิดไปห้องน้ำมันก็เป็นห้องน้ำมันพื้นที่ปิดนะครับมันจะถ้าเป็นหนูมันก็ต้องอยู่ในนั้นแหละแต่มันไม่มี
อืม อ่า ครับ
พอห้องน้ำมันก็สะอาดมันไม่มีแบบที่หลบอะไรเงี้ยผมก็ ก็พูดลอยๆว่าไม่ต้องมาวิ่งเล่นแถวนี้นะอะไรเงี้ยผมก็แบบพูดแบบตัด ลอยๆไปว่า คนอยู่แล้วไม่ต้องมาวิ่งเล่นแถวนี้นะผมก็ปิดประตูห้องน้ำไป ก็ตกกลางคืน เสียงมาอีกแล้วครับ
อืม
ลากเก้าอี้พูดคุยกันอะไรเงี้ยครับจุ๊กแก๊กจุ๊กแก๊กคราวนี้ผมรู้ว่ามันผิดปกติแล้วแต่ผมก็ไม่อยากใส่ใจมันเพราะว่าเราไม่อยากไปโฟกัสมันมากผมก็นอน
อืม ครับ
คลุมผ้านอน พอคลุมผ้านอนเสร็จตื่นเช้ามาเหมือนเดิมผมก็ไปสำรวจห้องต่างๆว่ามันมีคนเช่าหรือยัง
ครับ
เพื่อแบบเขาจะมีคนมาเช่าแล้วผมไม่รู้บอกว่ามันก็ไม่มีใครมาเช่า
อืม
ครับผม เราก็ มันไม่ปกติแล้วเนี่ยนะ2 คืนแล้วนะ
ครับ
คืนที่3ครับผม ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเราจะเจอเสียงนี้กลัวเราอีกไหมฮะเราก็นอนหลับปกติทั่วไปครับ
อืม
แต่คราวนี้ครับ ระหว่างที่เรานอนหลับอยู่นะมันเหมือนมันจังหวะหนึ่งเราสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
ด้วยที่เราอยากจะแบบไปเข้าห้องน้ำนะครับผมและเนื่องจากที่ผมบอกไปว่าเตียงอ่ะมันเป็น2เตียงชนกันผมจะนอนแค่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะผมจะไม่ได้นอน
อืม ครับ
นะผมก็จะเอาหมอนรองเอาไว้ผมก็พลิกตัวเพื่อจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อืม
กำลังนั่งเท้าคางแล้วก็มองมาที่ผม
ครับ
ระยะห่างจากที่เขาเท้าคางมาหาผมเนี่ยไม่เกินเมตร
อืมก็ใกล้นะ
ใกล้มากเพราะว่าเตียงมันแค่ประมาณเมตรกว่าๆใช่ไหมผมนอนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็อยู่อีกเตียงพื้นที่เตียงมันก็มีประมาณเมตรกว่าๆนิดเดียว
เออ ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เห็นคือเราไม่เห็นหน้าเขาครับเราเห็นแต่สีดำแต่เราเห็นโครงว่าเป็นผู้หญิง
อืม อืม
แล้วก็กำลังนั่งคุกเข่าข้างเตียงแล้วเอามือเท้าคางครับมองมันที่ผม
ครับ เออ
ผมก็ตกใจเฮ้ยแล้วผมก็พลิกตัวกลับเฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นอะไรวะก็หันกลับไปมาใหม่หายไปแล้วครับ
เออ ครับ
ตื่นเช้ามาก็เอ๊ะไม่สบายใจละเจออะไรแปลกๆมา 2-3 วันละก็เลย ตัดสินใจว่ามันมีวัดข้างๆนี่นะเราก็เลยไปถวายสังฆทานดีกว่า
ครับ
ผมก็ไปถวายสังฆทานก็ไปเจอ หลวงพี่ท่านหนึ่งครับก็ไปถวายแต่ปกติกุฏิของหลวงพี่ก็ไม่ธรรมดา
อืม ครับ
พอเดินเข้าไปปุ๊บก็มีพวกว่ากุมารทองมี
อา
อะไรเงี้ยของที่เขาแบบว่าเล่นเล่นทาง
อา
คุณไสยนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับมีเศียรนู่นเศียรนี่เต็มเลยเหมือนกันครับ
ครับครับ อืม
ไปถึงก็ถวายแบบเราก็ถวายปกติแต่กรวดน้ำเสร็จปุ๊บหลวงพี่เขาทักเลย โยมเนี่ยรู้ไหมว่า มีผีตามมา
อืมอืม
เนี่ยดูขนอาตมาสิขนลุกเลยเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยขนลุกเลยแล้วก็เหม็นมาก
ครับ อืม
เขาตามลงมานั่นเนี่ยเขาอยู่ใต้เขายืนอยู่ตรงเนี่ยอยู่ที่ท้ายอยู่ที่บันไดกุฏิเนี่ยเขาขึ้นมาไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วผมก็บอกว่าเหรอครับแล้วเขาบอกเขาตามมาจากไหนครับน่าจะเป็น เหมือนป่าเราเคยไปผ่านป่าพงหญ้าอะไรแถวไหนแถวไหนไหม
อืมอืม อืม
ผมก็นั่งนึกอยู่เหมือนป่าแถวไหนอ๋อ ที่พักผมนอกจากติดวัดแล้วครับเรื่อยอีกนิดนึงไปถ้ามองผ่านไปอีกทีนึงมันก็จะเป็นป่าเป็นแบบเหมือนว่าเป็นพงหญ้าเป็นรกๆแบบ
ครับ อา
เป็นแบบว่าถัดจากวัดจากตัวที่พักไปผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
ก็เลยถามหลวงพี่ว่าแล้วผมทำบุญให้เมื่อกี้ไปให้พี่นึกถึงไปไม่ได้นะครับเขาบอกว่ามือไม่แน่ใจว่าเขาจะรับหรือเปล่านะเพราะสิ่งที่ตามโยมมาเนี่ยมันเหมือนจะ เป็นลมเพลมพัดสักอย่างหนึ่งนะ
อืมอืมอืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าโยมเอาที่อยู่เอาไม่เอาที่อยู่เอาวันเดือนปีเกิดของโยมมาให้อาตมาหน่อยเดี๋ยวอาตมาจะปรึกษาพระอาจารย์ของอาตมาก่อนว่าจะทำยังไง
ครับ ครับ
ผมก็เลยให้ไปแต่ผมก็เอ๊ะก็เราก็ยังไม่สบายใจละทำไมอยู่ดีเขามาตามเรา
อา ครับ
นะครับแต่ก่อนจะลงจากกุฏิแล้วถ้าพระหลวงพี่ก็บอกว่าระวังหน่อยละกันขับรถขับลาอะไรเนี่ยเพราะว่าเขาตามมาเนี่ยเขาไม่ได้ตามมาดี
อืม
เขาตามมาแบบมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อา
เพราะนั้นถ้าจะขับรถขับลาให้ระวังอุบัติเหตุก็จะมาแวบเวบเวบทำให้เราเสียสมาธิแล้วเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะอะไรเงี้ยผมก็โอเค
ครับ ครับ
ก็ไม่ประมาท อีกอย่างหนึ่งคือที่ทำงานกับที่หอพักมันก็ใกล้กันด้วยเดินทางไม่กี่นาที
อืม
มันก็เลยจะไม่ใช่เดินทางยาวก็น่าจะแบบพยายามจะ ไม่ให้เกิดความประมาทตรงนี้ขึ้น
ครับ
ผมพอกลับไปที่คืนที่สี่ครับ
อืม
เราผมก็ ตกเย็นผมก็ตากผ้าที่ระเบียงตามปกติไปครับผม
ครับ
พอสักทุ่มสองทุ่มได้อยู่ๆก็มีลมแรงครับพัด
อืม
กระหน่ำแบบ เข้ามาเลยครับ เสียงลมมันหวีดแหลมมากมันวีดอย่างเงี้ยเลยครับเสียงมันแหลมวีดเข้ามากับลมเลยครับแทรกเข้ามากับลมผมว่าไอ้เสียงอะไรมันแหลมวีดวีดวีด
อา อา
ผมก็กลัวผ้าผมมาจะปลิว
อืม
ผมก็เลยพยายามจะเปิดประตูระเบียงครับเพื่อที่จะไปเก็บผ้าใช่ไหมครับผมเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้
ครับ อืม
ดึงขึ้นก็ไม่ได้ดันยังไงก็ดันไม่ได้ทั้งที่แบบผมเพิ่งไปเปิดไปตากมาเนี่ยผมเปิดได้ตลอด
มันติดเหรอ
แต่อยู่ดีมันปิดอะไรก็ไม่รู้เดินขนาดปลดขึ้นปุ๊บดัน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 ยังไงก็ไม่ออก
เออ ครับ
ผมว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ออกอ่ะผมพยายามเลี้ยงสุดแรงดึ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 งแรงผู้ชายเลยครับมันก็ไม่ออก
ครับ
ผมก็โอเคไม่ออกก็ไม่ออกนะไม่เปิดละเดี๋ยวตอนเช้ามาค่อยบอกป้าแล้วกันว่าประตูมันปิดเปิดไม่ได้
อืม
ผมก็เลยปิดม่านนอน พอนอนไปครับตกไปกลางคืนครับ สักเวลา ดึกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับมันมีบางอย่างมากระตุกที่แขน
ครับ
ข้างซ้ายผม
อืม
มาดึงแขนข้างซ้ายผมผมก็เอ๊ะอะไรผมก็กำสลึมสลือสักพักมันก็กระตุกแรงขึ้นครับ
อ่า
ผมก็เอ๊ะอะไรนะสักพักเดียวครับมันเหมือนขย้ำแขนผมนะครับ
ฮะ
ผมก็สะดุ้งเฮ้ยอะไรวะลืมตาขึ้นมาครับสิ่งที่เจอคือ มันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับมันเป็นกึ่งตัวแมวกึ่งลิงนะครับ
ฮะ ฮะ
ครับตัวประมาณนั้นนะครับมันกระโดดข้ามตัวผมมา
ครับ
ฝั่งจากซ้ายกระโดดข้ามตัวมาทางขวาแล้วมันก็แยกเขี้ยวใส่ผม
อ่า
แล้วมันก็วิ่งออกประตูไปเลยครับออกประตูห้องผมทะลุไปเลยครับวิ่งทะลุไปผมก็ตกใจนิ่งสตันอยู่แป๊บนึงมันคือตัวอะไรเพราะเราแบบไม่เคยเจอตัวแบบนี้จะเป็นผีก็ไม่เคยเห็นเป็นแบบรูปร่างแต่อันนี้มันคือเป็นเหมือนสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ ครับ อ่า อ่า
ครับผม เราก็ กลัวแล้วครับตอนนั้นคือกลัวมากเพราะเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ตื่นเช้ามาเราก็รีบไปหาพระอาจารย์
ครับ ครับ อืม
ไปหาหลวงพี่เลยครับไปหาหลวงพี่ปุ๊บ โชคดีไหมครับวันนั้นพอไปหาหลวงพี่ที่กุฏิพระอาจารย์ของหลวงพี่มาอยู่ที่กุฏิพอดี
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่า มันเหมือนกับที่เราเจอน่ะมันเหมือนเป็นเขาปล่อยของมา
อืมอืม
ไปของพวกแบบที่เขาปล่อยมาแล้วมันลอยเข้าห้องเรามันเป็นทางผ่านห้องพอดีแล้วมันมาจูนติดกับเรามันก็เลยจะมาเข้าเราพยายามจะเข้าเรา
ครับ ครับ ครับ
มาใส่เรา เอางี้ละกันเพราะงั้นเดี๋ยวจะทำบุญแบบตัดไอ้ตรงนี้ให้โดยการที่
อืม อืม
ให้ถวายเทียนคู่เท่ากำมือนะครับแล้วจุดหน้าพระประธานแล้วก็มาทำบาตรเป็นสกุลตายซะ
ครับ
ผมก็ทำตามที่ พิธีที่พระอาจารย์บอกอะครับว่าตามเพื่อความสบายใจเสร็จแล้วก็ถวายสังฆทานอีกสักรอบนึงเผื่อว่าเราเกิดใหม่แล้วก็ทำบุญใหม่
ครับ อืม
ก็ถวายสังฆทานเสร็จปุ๊บก่อนจะลงจากกุฏิพระอาจารย์ถามว่านอกจากพระแล้วเรานับถืออะไรไหม
ครับ
ผมก็มาออกผมก็มีนับถือพ่อแก่ครับอะไรเงี้ยผมก็มีพระพิฆเนศมีอะไรเอางี้เราบูชาครูของเราเนี่ยแหละเอามาที่ห้องด้วย
อืม
นะเผอิญผมมีเหรียญพ่อแก่อยู่ในตัว
ครับ
นะครับปกติแล้วเวลานอนผมจะชอบถอดผมจะใส่ไว้เฉพาะตอนเวลาเดินทางเพราะนั้นผมก็เลยผมนี่อยู่นี่นั้นผมใส่นอนด้วยละกัน
ครับ
ครับก็คืนนั้นกลับมาครับผมก็เลย นอนแล้วก็
อืม
นิมนต์ ครูบาอาจารย์ทั้งหมดใส่คอไว้แล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนนะครับ
ครับ
แล้วก็หลับไปครับ
ครับ
เคลิ้มไปได้สักพักหนึ่งครับตื่นมากลางดึกสะดุ้งตื่นอีกแล้วครับ
อืม
แต่ครั้นี้พอตื่นขึ้นมาครับสิ่งที่เห็นนะครับ มันเป็นผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวครับ
อืมอืม
แล้วก็ผมมวยผมขะผมหงอกนะครับแต่มวยผมเหมือนพราหมณ์นะครับแต่งตัวเหมือนพราหมณ์นะครับนั่งสมาธิอยู่ปลายเตียงผม
ครับ อืม
สิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นนะผมในใจผมแวบเข้ามาเลย ไม่รู้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมรู้สึกเลยว่าพ่อแก่มา
อืมอืม
ผมในใจผมคิดพ่อแก่มาแล้วแล้วพ่อแก่มานั่งเฝ้าให้ผมเฝ้าแบบไม่ให้ใครมาทำอะไรผม ผมก็ยกมือไหว้ ว่าสวัสดีครับแบบพ่อครับคุ้มครองผมด้วยนะครับแล้วผมก็หลับนอนต่อไปมันเหมือนความสบายใจอ่ะมันไม่ได้กลัวเลยนะครับ
ครับ ครับ
เราเห็นตอนนั้นเรารู้สึกสบายใจมากเลยอุ้ยมีคนมาเฝ้าเรามันนั่งสมาธิเฝ้าเราเราก็เลยหลับ
อืมอืม
ไป หลังจากนั้นมาครับ ก็ไม่เจออะไรอีกเลยครับจากห้องนี้
ครับ ครับ
ครับ
เออเท่ากับว่า ไอ้ตอนที่เราเปลี่ยนห้องเปลี่ยน location จากเดิมคือเป็น
ครับ
ติดบันได แล้วก็ย้ายมาอีกห้องหนึ่งเพื่อความสบายใจไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับไม่เจออะไรเลยครับ
ใช่ไหม เออแสดงว่า location แถวนั้นทั้งหมดอ่ะเขาน่าจะเข้ามาได้หมดเพลอๆห้องที่คุณวินไปเลือกอยู่ณตอนนั้นน่ะมันดันดวงซวยเป็นห้องที่น่าจะตรงกับทางที่เขาผ่านพอดี
ใช่ครับ น่าจะประมาณนั้นครับผม
สมมุติว่าตอนนั้นคุณวินยังอยู่ที่ห้องเดิมเอาห้องแรกที่ไปมองแล้วโอ้ห้องติดบันไดแต่เปิดมาเนี่ยโอ้โห
ครับ
location ปล่องเมรุอย่างเงี้ยวัดอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะไม่เจออะไรก็ได้ไงแต่มันจะเสียสุขภาพจิตว่าเวลาเปิดข้างหลังออกไปอ่ะ
อืมครับ
มันเจอปล่องเมรุมันก็ไม่ไหวนะเอาจริงๆถูกไหม
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ครับแต่คือมันคือคนโบราณเขาบอกมาด้วยครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่
เออ ครับ
work แล้วทางขึ้นบันไดปุ๊บเปิดประตูปั๊บเจอบันไดเราแล้วบันไดเราประตูเปิดเขาเรียกประตูห้องปุ๊บไปเจอประตูระเบียงมันชนกันหมดมันยาว
อืม โอ
ผมก็รู้สึก้เอ้ยฮวงจุ้ยไม่ work เลยห้องเนี้ยมันไม่ work ผมก็เลยแบบย้ายไปอีกห้องนึงดีกว่า
เออ ครับผลสุดท้าย
แต่ก็ไม่ช่วยอะไร
คนเรามันจะเจอ ถูกไหมฮะคนเรามันจะเจออะยังไงมันก็เจอ
ครับผม นะฮะครับผม
เออนะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้คุณวินพูดถึงเรื่องของสถานีผีดุนะผมยังตราตรึงอยู่ในส่วนของรูปนะ
ครับผม อ่า ได้ได้
โอ้โห
แต่เล่าเลยไหมครับหรือว่าจะเอาไปสัปดาห์หน้าครับหรือยังไงครับ
อะไรนะ
<laughs> อ่า
อะไร
อยากจริงๆอยากมาแบ่งปันกับทาง
อืม
The Ghost Radio เหมือนกันนะครับเรื่องเนี้ยครับเรื่องศพหลอนเพื่อนจะหลายเพื่อนเพื่อนหลายคนที่ยังไม่ได้ไปดูสถานีผีดุอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อจะได้มาดูแบบว่าในร่างของ
อืม ครับ
The Ghost Radio ครับ
เอาเป็นสัปดาห์หน้าดีกว่าให้เรื่องนั้นน่ะมันอยู่ในส่วนของสถานีผีดุก่อน
อืม ดีใช่ครับผม ได้ครับใช่ใช่ครับ
เอ้ ยได้เลยฮะ
ได้ครับผม
นะครับเพราะว่าในสถานีผีดุมันมีรูปไงมันสดนะตอนนั้นมันได้เห็นนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ใช่ ครับ
เออนะครับ
ถ้าใครยังไม่เห็นก็ไปดูแล้วกันนะครับ
ถูกต้องถูกต้องมันต้องเข้าไปดู นะครับ
ครับผม
ได้ครับคุณวินนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่วันนี้มาปิดท้ายกับเราในค่ำคืนวันนี้ ตี 4:35 สุดยอด
ครับผมซอฟต์ครับไม่ได้มีอะไรมากวันนี้เรื่องไม่หนักมาก
ได้ฮะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคืนนี้แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ